โย่ ครับผม มาเก็บเหรียงกันแล้วนะครับนะ เก็บเหรียงบนเขานะครับนะ ก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้แลกัน นี่ก็ต้นเหรียงนะครับนะ 20 กว่าปีครับ อายุนะ 20 กว่าปีครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่า 20 แน่แหละ
โอ้ย เกี่ยวหลังแล้ว
ไปเลยหน้าผากัน นี่หน้าผาเล็กๆ
โย่
นี่หน้าผาเล็กๆ ไม่สูงเลยครับนะ ถ้าพลัดกันไม่ตายก็ตาย แต่ว่าพอเลยข้างล่างหินสิ ถ้าพลัดกันไม่ตายก็ตายเลย กลับว่า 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 เก็บเหรียงว่า พลัดไม่คม ปากแหกเลย ลื่น เก็บเหรียงว่า นี่ก็ได้แล้วนะครับผม ได้แล้วหนึ่งกระสอบ รากของมันสวยครับนะ 20 กว่า